พระธรรมเดือนกันยายนพุทธศักราช 2540 มี 15 ข้อ ปกิณกธรรม สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกธรรมไว้มีความหมายสำคัญดังนี้ 1. สถานการณ์บ้านเมืองก็เสื่อมลงทุกวัน แต่ให้พึงเห็นเป็นกฎของกรรมที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ให้เห็นทุกข์ของการเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ กรรมทั้งหลายที่เกิดเนื่องด้วยความไม่รู้จักพอของมนุษยชาติ ด้วยจิตที่พร่องอยู่ในความโลภโกรธหลง มนุษย์จึงทำปัญหาให้เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย นี่เป็นกฎของธรรมดา อย่าไปโทษว่าใครดีใครเลว ตราบใดที่จิตยังเข้าไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็ยังนับว่ายังดีไม่พอ เพราะฉะนั้นจักตำหนิใครให้ดูจิตของตนเองเสียก่อน เพราะจิตของตนเองยังเอาดีไม่ได้ ก็ไม่พึงไปติคนอื่นเขา ให้พิจารณาลงตัวธรรมดาเสียให้ได้ แล้วอย่าไปแก้จิตของคนอื่น ให้แก้จิตของตนเองอยู่นี้ให้ดีให้พอ แค่นั้นจิตก็จักเป็นสุข และเป็นที่พอใจของตถาคตเจ้าแล้ว 2. ในกรณีเรื่องอาหารอันเป็นคุณแก่ร่างกาย และเป็นโทษแก่ร่างกาย จิตจะละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นชัดมากเท่านั้น พระอรหันต์ท่านไม่ฉัน เพราะอารมณ์โลภในรสของอาหารหรือไม่ฉันเพราะเสียดายในอาหารที่จักเสีย หรือเน่าแล้ว ท่านฉันเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป กล่าวคือเพื่อร่างกายมีสุขภาพอนามัยดี ไม่บังเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาเบียดเบียน จิตผู้อาศัยอยู่ภายในกายนี้ เรื่องเหล่านี้คุณหมอน่าจะเข้าใจดี เพราะรู้หลักโภชนา ในฐานะของความเป็นหมอ แต่จุดหนึ่งที่คุณหมอไม่รู้ก็คือร่างกายพร่องหรือขาดสิ่งใดบ้าง ต่างกับท่านพระ ซึ่ง จิตท่านละเอียดมากเป็นผลมาจากการปฏิบัติของท่าน ทำให้ท่านไม่เบียดเบียนร่างกาย มิใช่ท่านเลือกฉัน กรณีนี้คุณหมอพึงต้องพิจารณาด้วยร่างกาย เมื่อบริโภคอาหารถูกกับสุขภาพ ก็มีอนามัยพร้อม ร่างกายนี้ไม่เป็นที่เวทนาของทุกข์อันเกิดจากโภชนาการเป็นโทษ จิตที่อาศัยกายอยู่ก็เป็นสุข พร้อมที่จะปฏิบัติธรรมได้ผลสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา จำไว้ว่าพระอรหันต์ท่านไม่เบียดเบียนจิตใจ และไม่เบียดเบียนร่างกายของท่านด้วย 3. ให้ดูร่างกายเข้าไว้ อย่าวางใจว่ามันจะดีขึ้นมาเป็นอันขาด การกินยาหรืออาหารก็แค่ระงับทุกขเวทนา หรือยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น อย่าพึงคิดว่าจะสามารถช่วยให้พ้นเจ็บพ้นตายได้ จุดนี้จะต้องสำรวจใจทุกครั้ง ที่กินอาหารและกินยา ดูว่าหลงในรสหรือไม่ จักพอใจหรือไม่พอใจก็ผิดทั้งคู่ เช่นหลงคิดว่ากินยาแล้วจักไม่ตาย หรือหลงจักหาอาหารรสอร่อยอย่างนี้กินอีกหรือไม่ จุดทั้งหลายต่างๆเหล่านี้จะต้องสำรวจใจ จึงจะทำให้จิตมีความละเอียดขึ้น 4. ร่างกายที่เห็นอยู่นี้ไม่ช้าไม่นานก็มีวิญญาณไปปราศแล้ว ก็เสมือนหนึ่งท่อนไม้ถูกทิ้งให้ทับถมจมปฐพี สภาพของร่างกายของใครก็เหมือนกันหมด แม้แต่ร่างกายของเราเอง แล้วในที่สุดก็เน่าเปื่อยผุพังไป พิจารณาให้จิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาให้ได้ แล้วจิตจะพร้อมที่จะวางร่างกาย ในที่ทุกๆขณะ แล้วจิตจะพร้อมที่จะวางร่างกายในทุกๆขณะจิต คำว่าทุกๆขณะจิตไม่ได้หมายความว่าใกล้จักตายถึงจักวาง หรือมีลางมรณะภัยใกล้เข้ามาจึงจักวาง อย่างนั้น ไม่ใช่ของจริงประมาทเกินไป จะต้องพึงวางร่างกายให้ได้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ปกติสุขอยู่นี้แล้วพิจารณาให้เห็นความตาย ความไม่เที่ยงอยู่ทุกๆขณะจิต ทำจิตให้พร้อมปล่อยวางร่างกายให้ได้ทุกเมื่อ นั่นแหละจึงจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้โดยง่าย 5. ร่างกายไม่ใช่ของเราก็จริงอยู่ แต่พึงพิจารณาน้อมจิตให้เห็นร่างกายตามความเป็นจริง เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็จัดว่าเห็นเช่นกัน ตั้งแต่ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดในอาการ32และธาตุสี่นั้น จึงเป็นเหตุให้ละปล่อยวางไม่ได้ หมั่นพิจารณาร่างกายให้มาก เพราะจุดนี้เป็นจุดใหญ่อันนำไปสู่ความพ้นทุกข์ 6. ร่างกายที่เห็นอยู่นี้มีความไม่เที่ยงอยู่เป็นนิจ แต่ตราบใดที่มันยังไม่ตาย ก็มีความจำเป็นจะต้องดูแลไปตามหน้าที่ แต่ไม่ใช่ห่วงใยให้มากจนเกินไป ให้ทำจิตวางอารมณ์พอสบายสบายจะได้ไม่ทุกข์ ไม่กังวลจนเกินไป แล้วทำทุกอย่างไปตามหน้าที่ รักษาอารมณ์จิตให้เป็นสุข ก็เป็นพอ ดูอนาคตดูได้เตรียมได้ แต่ไม่ควรกังวล รักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น เป็นพอ พอหรือไม่พอให้ดูอารมณ์ดิ้นรนของจิต ผู้รู้ผู้ไม่ประมาทจักพร้อมทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่เขาไม่ทุกข์ อะไรจะเกิดก็พร้อมรับทั้งกายวาจาใจ ด้วยความรู้และความไม่ประมาทนั้น 7. ร่างกายพังหรือจิตพังกันแน่ ให้สังเกตเวลารับทุกขเวทนา หรือแม้แต่สนทนา แยกอาการนี้ให้ถูก ถ้าหากความตายเข้ามาถึง ร่างกายพังแต่จิตไม่พัง แต่ในขณะยังมีชีวิตอยู่นี้ เวลาได้รับความกระทบกระทั่งทางอายตนะ จิตนี่แหละจะทำท่าพัง คือทนไม่ไหวไปทุกที เรียกว่าไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของกิเลส ที่ปรุงไปตามกิเลสในขณะจิตนั้นๆ ถ้าหากรู้เท่าทันเสียแล้ว ก็ปล่อยวาง กระทบแล้วก็ดับไป ไม่รู้สึกเศร้าเสียใจ ทุกข์ใจ หรือสุขใจแม้แต่ประการใด ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมดา จิตก็ไม่พัง กำหนดรู้ความสงบสุขของจิตเอาไว้ให้ดี และจะเห็นหนทางวางเฉยในปฏิฆะและราคะได้ 8. เหตุการณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอจงอย่าเบื่อหน่าย เพราะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นวาระของกฎของกรรมจักให้ผล ซึ่งเลี่ยงอย่างไรก็ไม่พ้นไปได้ ให้พิจารณาให้ชัด แล้วจะได้ประโยชน์จากกฎของกรรมนี้เป็นอันมาก มองธรรมภายนอกแล้วน้อมเข้ามาเป็นธรรมภายใน พิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วจะได้ประโยชน์เป็นอันมาก อันหนึ่ง ให้เลี่ยงการตำหนิกรรมของบุคคลอื่นให้มากๆ เพราะไม่มีใครอยากเป็นคนเลว คนที่เขาได้กระทำการหลงผิดไป ก็ด้วยอกุศลกรรมเข้าครอบงำเห็นผิดเป็นชอบ จึงคิดว่าดี จึงทำไปตามนั้น บุคคลเหล่านี้เป็นที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง พิจารณาให้ลึกซึ้งแล้ว จิตจะเป็นสุข วาง กรรมภายนอกลงเสีย และจะได้ระมัดระวังกรรมภายในให้ดีขึ้นด้วย อย่าละความเพียรในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน 9 อย่าเอาความดีไปแลกกับความชั่ว ใครเขาอยากชั่วให้เขาชั่วไปแต่ผู้เดียว ให้ดูตัวอย่างท่านพระเป็นหลัก ท่านอบรมจิตของท่านดีแล้ว จึงไม่เก็บความชั่ว และไม่โต้ตอบความชั่วด้วยอารมณ์จิตชั่วทั้งปวง พึงดูแล้วพึงปฏิบัติตามให้ได้ จิตจะได้เป็นสุข ใครดีใครเลวจิตที่อบรมแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับกรรมของผู้ใด จึงเป็นสุขอย่างบรมสุข มองทุกอย่างตามความเป็นจริง พิจารณากฎของกรรมอันเป็นปัจจตังให้ชัดเจน แล้วจักวางอารมณ์เป็นอุเบกขารมณ์ได้มาก 10. อย่าสนใจจริยาของผู้อื่น แต่พึงให้เห็นธรรมดาของบุคคลผู้นั้น เพื่อประโยชน์ของการปล่อยวางให้เป็นไปในปกติธรรม กรรมใครกรรมมัน คนถ้ามีดีอยู่บ้างก็เกื้อหนุนส่งเสริม แต่ถ้าไม่ดีหรือดีน้อย แต่ชั่วมากก็ปล่อยวาง คนที่ไม่มีชั่วเลย มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น จึงเป็นผู้ที่ดีหมดจดสมบูรณ์ นอกนั้นแม้กระทั่งพวกเจ้าเอง ก็จงอย่าพึงคิดเข้าข้างตนเองว่าดีแล้ว เป็นอันขาด เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้โจทย์ตนเองเอาไว้ให้ดีกว่า อย่าตำหนิผู้อื่น อันหาประโยชน์ไม่ได้ ดูแต่ชั่ว แก้ความเลวของกายวาจาใจตนเองนั่นแหละ ได้ประโยชน์มากกว่า แล้วจะพบหนทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริง 11 เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเปลี่ยนแปลงให้มาก ไม่ว่าภายในภายนอกก็เหมือนกัน ไม่ว่าทั้งร่างกายและจิตใจ หรืออารมณ์ก็ไม่เที่ยง สัพเพสังขาราอนิจจา เห็นอันใดจักได้ดังใจนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ทุกอย่าง มีแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ กับความเสื่อม แล้วก็ดับไป เมื่อหาความเที่ยงไม่ได้ดังนี้แล้ว จะหาความปรารถนาที่สมหวังได้จากที่ไหน มองทุกอย่างให้เป็นสภาวะธรรม ยอมรับความเป็นจริง แล้วปล่อยวางจิตก็จะเป็นสุข จิตที่ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง จิตนั้นย่อมจักไม่ดิ้นรน กล่าวคือไม่เดือดร้อนไปด้วยประการใดๆทั้งปวง สัพเพธัมมาอนัตตาติ 12 ให้เห็นความปรารถนาไม่สมหวังในเรื่องธรรมดา จงอย่าผิดหวังหรือเสียใจ อันเป็นอารมณ์ความเศร้าหมองของจิต จุดนี้เมื่อกำหนดรู้แล้ว ให้พิจารณาลงตัวธรรมดา ความผิดหวังหรือเสียใจก็ไม่มีให้เห็น เป็นธรรมดาให้หมด ทุกสิ่งในโลกตั้งความหวังไว้ไม่ได้ ถ้าเราเอาจิตไปหวังผู้ใด นั่นเป็นการหาทุกข์ใส่จิตแล้ว ตั้งความหวังเมื่อไหร่ ทุกข์ก็เกิดขึ้นกับจิตเมื่อนั้น เพราะอาการของการผิดหวังย่อมมีตามมาเป็นธรรมดา 13 เกิดอารมณ์สงสัยว่า เวลาพระองค์จะโปรดใคร ทรงตั้งความหวังไว้หรือเปล่า ทรงตรัสว่าพระตถาคตเจ้าทุกพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูวิสัย ย่อมรู้ด้วยพุทธญาณในการตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก รู้ล่วงหน้าว่า บุคคลใดจักบรรลุธรรมในวันนี้หรือวันหน้า โดยไม่ต้องตั้งความหวัง รู้โดยหน้าที่ กล่าวคือเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จะต้องกระทำอย่างนี้ คำว่ารู้ผิดพลาดไม่มีในพระพุทธเจ้า ซึ่งกรณีนี้ พุทธสาวกรู้ได้ไม่ครบ แม้แต่พุทธันดรนี้ พระอัครสาวกฝ่ายขวา ท่านพระสารีบุตรยังให้ลูกชายในช่างทองเจริญกรรมฐาน ผิดกอง กล่าวคือไม่ถูกจริตจึงไม่มีผล เรื่องนี้ไม่ใช่ตำหนิกันเพียงแต่ให้รู้ว่าสัพพัญญูวิสัยกับวิสัยของสาวกผิดกัน ให้ดูปฏิปทาของพระอรหันต์ที่ท่านรู้จริง ท่านจักถ่อมตนเสมอ และคิดเสมอว่าความผิดอาจจะเกิดขึ้นได้ กรณีนี้พวกเจ้าพึงสังวรจิตเอาไว้ด้วย อย่าทะนงตนว่าทำอะไรจะไม่ผิดพลาดเลยนั้น หาสมควรไม่ ให้ดูท่านพระสารีบุตรเป็นตัวอย่าง จะได้ปรามจิต ไม่คิดหลงตนจนเกินไป 14 อภัยจริงหรือไม่ ให้สังเกตตอนจิตถูกกระทบและยังหวั่นไหวอยู่หรือไม่ หากจิตเกาะไม่ปล่อยวาง นั่นแหละคือ การอภัยไม่จริง ถ้าจิตปล่อยวางไม่เอาเรื่องเหล่านี้มาคิด มาจำหรือปรุงแต่ง ตรงนั้นแหละคืออภัยทานที่แท้จริง แต่ อภัยทานจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยพิจารณากฎของกรรม คือทุกขสัจหรืออริยสัจตามความเป็นจริง เห็นการยึดคือการเกาะติดสัญญา แล้วปรุงแต่งความเศร้าหมอง คือความทุกข์เกิดขึ้นแก่จิตแล้ว เห็นเหล่านี้ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอด เกิดขึ้นแก่จิตของตนเอง นั่นแหละจึงจะปล่อยวางสัญญาต่างๆลงได้สนิท อภัยทานเกิดได้ด้วยอาศัยปัญญาตรงนี้ พิจารณาสิ่งที่เห็นด้วยอายตนะเกิดแล้วก็ดับ นั่นมิใช่ตัวตนของเรา และมิใช่ตัวตนของใคร มีเกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ ดับไปเป็นธรรมดา ยึดถืออะไรไม่ได้ในอายตนะนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง ยึดเมื่อไรก็ทุกข์เมื่อนั้น ให้ปล่อยวางลงด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณ รู้แจ้งเห็นจริงตามธรรมด้วยปัญญา พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองให้รอบคอบ ความปล่อยวางจะเกิดขึ้นแก่จิตของผู้รู้ตนเอง อยู่ในจิตนี่แหละ ความสุขความสงบจะเกิดขึ้นมาก ภัยภายนอก ภัยภายใน คุกคามอย่างไรก็ไม่ถึงจิต เรื่องของเขาก็เรื่องของเขา เรื่องขันธ์ห้าก็เรื่องขันธ์ห้า เรื่องของเราก็คือจิตเท่านั้น รักษาจิตของเราให้อยู่ในธรรม เพื่อพระนิพพาน มุ่งตัดกิเลสเพื่อหลุดพ้นจากบ่วงมารเท่านั้นเป็นพอ อย่าคิดไปแก้กรรมภายนอกแก้กรรมในจิตด้วยจิตของตนเองเท่านั้นก็พอ หมดกรรมเมื่อไหร่ก็ถึงซึ่งพระนิพพานเมื่อนั้น นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง จิตพระอรหันต์ว่างจากกรรมที่เป็นกิเลสทั้งปวง จึงจักเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้15ให้ทำใจให้สบายสบาย อย่าห่วงกังวลถึงเหตุการณ์ภายหน้าว่าเป็นอย่างไร ทุกอย่างล้วนแต่เป็นกฎของกรรมทั้งสิ้น จงดูแลตนเองให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพของจิตใจ ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวของตนเอง ฝึกฝนจิตเอาไว้ให้ดี ให้พร้อมรับกับสถานการณ์ทุกรูปแบบ อย่าคิดว่าในชีวิตจะไม่เจอกับสิ่งที่เลวร้าย เวลานี้ทั่วโลกต่างประสบกับภัยพิบัติต่างๆนานา รวมทั้งข่าวมรณะภัย ตายหมู่คราวละมากๆ ให้เห็นได้ฟังอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จักประมาทเป็นอันขาด และให้นึกอยู่เสมอว่า ความตายเป็นของจริง ซึ่งไม่มีใครที่มีร่างกายจะหนีได้พ้น พวกเจ้าเองก็เช่นกัน ทำอะไรก็ทำไป แต่ไม่ควรประมาทในกรรมเป็นอันขาด